โอ้ย เมื่อยแล้วล่ะมื้อนี้นั่งเป็นกำลังใจให้ที่รักกัน
มันวาเลนไทน์เป็นกำลังใจ
แม่นบ่เลยบอกให้เซาก็บ่ยอมเซานี่
อ๋อ
ฟ้าวส่งมือส่งลูกค้าว่าซั่นเฮ็ดสีมื้ออื่นฟ้าวส่งลูกค้า ให้ได้ว่าซั่น ค่ำแล้วเด้อเฒ่าเอ้ยมันหนาว มื้อนี้อากาศมันหนาว ตัดให้แล้วก็เป็นจังซี่ล่ะครับสร้างประกอบ สร้างประกอบของแท้ <laughs> บ่แม่นประกอบซื่อๆเด้อ ล้อตุ้งล้อเตอร์เบ้าเสียบขาตั้งล้อเตอร์ มองใส่ปลั๊ก ลำโพงวางเพจหลังแล้ว ประกอบเสร็จแล้วก็พ่นสี โอ้ ผู้ใดได้เมียแบบขาน้อยนี่ก็บ้า
นั่นแหละย่องไป
ถือเบอร์ วามคักก็ถือรางวัลที่หนึ่งพู้นแหล้ว
ย่องไป
<laughs> ของแท้เนาะ <laughs> ลองเบิ่งผู้ใดหาเมียได้จังซี่ <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วก็ยามมื้อแลงก็ยัง ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้ผัวกินอีก โอ้ย หาบ่มีละ ประเทศไทยนี่ บอกให้จ้างลูกน้องก็บ่จ้าง โอ้ยจักสิว่าจั่งใดบังคับผัวตื่นตั้งแต่พุ่นน่ะตีสามครึ่งพุ่น มานั่งเฝ้า บ่แม่นมาเฮ็ดเวียกเด้มานั่งเฝ้าเป็นหมู่ เป็นพันลวดเฮ็ดเน็ตเวิร์ก เลิกเลิกงานเนี่ยเลิกจากตีตู้แล้วก็ยามมื้อแลงก็เฮ็ดกับข้าว กินเรียบร้อยแล้วอาบน้ำอาบท่ามาพันลวดเฮ็ดเน็ตเวิร์กต่ออีก โอ้ ข้อยย้านข้อยตายก่อนว่ะ <laughs> มันสิบ่ทันได้รวยแล้วสิตายก่อนแบบนี้
ไม่ตายเลย ซ้ำ
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ตู้แปดนิ้ว บ่เกินห้านาทีแล้วแท้ เอาให้สิบนาทีก็ได้ สิว่าเร่ง
เขาลำสิบสี่นาที
คอลัมน์สิบสี่นาทีเนี่ยคอลัมน์ หกจุดห้านิ้วสองคูณสอง สิบสี่นาทีอันนี้แปดนิ้วหนึ่งบวกหนึ่ง ขนาดซีนมือได้นี่ตัดไม้ยังเป๊ะขนาดนี้เบิ่งดูนี่ หาหูบ่มีเลย ไม่ตัดไม้เข้าองศาอีกต่างหาก แปดนิ้ว อาร์ ซี เอฟ หนึ่งบวกหนึ่ง พร้อมดอกพร้อมติดตั้ง network เรียบร้อยนะครับดอกโอบอ้อมแปดร้อยวัตต์ไอออกดอกโอบอ้อมสามร้อยวัตต์ พร้อมกับ network เสียงแหลมคอมสามสี่
คนละสี่พันสองร้อย
คู่ละ สี่พันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โอนนะ <laughs> แต่ถ้าปลายทางต้องมีบวกเพิ่มใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บาจังสาร อยากได้ก็ ลองสอบถามเบิ่งนะครับผมกับเฟซตู้ลำโพง เอส พี ไอเฟซร้านมโนรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม หรือผู้ผลิตตู้ลำโพง เอส พี นะครับ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องทั้ง Facebook ก็ดีทั้ง TikTok ก็ดีนะครับหรือว่า YouTube ก็ดีนะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะครับ สุดยอดมืออาชีพครับผม แปดนิ้ว อาร์ ซี เอฟ นะครับผมทำจากไม้อัดแท้เกรด A นะครับ สิบห้า มิลนะครับผม นี่คือผู้หญิงเก่งนะครับ งานแบบนี้ผู้หญิงก็ทำได้ เห็นบ่ <laughs> เบิ่งอีกจักนาทีกันตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว เจ็ดนาทีสามสิบ สามสิบแปดวินาที นี่อันนี้สร้างประกอบได้นี่ พ่นสีก็อยู่นี่ละ ประกอบตู้ก็อยู่นี่ละ เป็นทั้งพันลง <laughs> เป็นทั้งคู่ใหญ่เป็นทั้งคู่น้อย <laughs> นะ อันนี้ทำจากไม้อัด เกรด A นะครับผมของ เอ่อ บริษัท Big A นะครับ ของ Big A นะครับผม ไม้อัดคุณภาพนะครับผม บ่มีพิวนะครับ เลื่อยตัดไปแน่นๆเปี้ยนะครับหาหูบ่มีเลยนะครับบ่มีแตกบ่มีบ่มีบ่มีเอ่อบ่มีเป็นรูเป็นร่องนะครับผม ไม้อัดเขาเกรดดีจริงๆนะครับเกรด A สมชื่อ Big A จริงๆนะครับเป็นไม้อัดคุณภาพนะครับ ไม่แพ้ตาอื่นนะครับผม ต้องยกให้ ไม้อัด แท้เกรด A นะครับของบริษัท Big A นะครับย่องให้เพิ่นจักหน่อยแน่นะครับผมเพราะว่า ไม้เพิ่นดีอีหลีนะครับผม บ่แพ้ตาอื่นนะครับแล้วก็ สร้างประกอบก็ มืออาชีพอีหลีเออ ถ้าบ่ซั่นบ่ได้ตู้งามปานนี้เด้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าย่องใส่เมียก็เป็น <laughs> พวกเจ้าย่อง กล้าย่องเมียจังซี่บ่ ย่องหลายบ่ได้เด้อ ถ้าว่าย่องบ่เป็นนี่ลูกแม็กแน่มาทางนี้แล้วข่อยแล่นหนีบ่ทันเด้นี่ <laughs> อืม อืมเห็นบ่เป็นตู้ลำโพงแล้ว
ร้อยเฮ็ดเจียว
อืม เห็นบ่ บ่ต้องไปเอิ้นหา ซี เอ็น ที ครับ ซี เอ็น มือนี่ล่ะงามแล้ว นี่เห็นบ่งานเพิ่นประกอบ งาม ไม่ สนิทเป๊ะ นะครับบ่มีหูหัว รับประกันได้ มือ ต่อไปต้องเปลี่ยนชื่อแบรนด์แล้วตู้ลำโพงเมียทำ
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลา สิบสี่ นาที สามสิบสอง วินาที